เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับเป็นบัวทองนะครับ รอบของวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สามห้าเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด และห้าแปด แนวทางใบต่อไปครับเป็นธูปปู่นะครับ รอบของวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดครับให้ เก้า ห้า และเจ็ด ต่อไปครับเป็นเจ้าพ่อปากแดงนะครับ ให้เด่นห้ารองสามนะครับ หกห้าเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ สี่แปดสาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สามหนึ่งหนึ่งสาม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม ต่อไปเป็นพญาคันคากครับให้ ห้าสาม ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง และห้าห้าครับ เส้นทางรวยครับเด่นห้ากับแปดนะครับของอาจารย์ชวนชัย ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า แปดสอง แปดสี่ และแปดเก้า ต่อไปเป็นคนชูมือสามคนนะครับให้ สอง สาม และห้าครับ ต่อไปนะครับเป็นสูตรสรุปจากสูตร นะครับให้ เด่นสอง กับห้ารองแปดนะครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด แปด ศูนย์ หก สอง เจ็ด นะครับ แล้วก็สอง เจ็ด ส่วนใต้หนึ่งกับเจ็ดครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ตัวเดียวจะเป็นหนึ่ง สองครับ เด่นหลักร้อยนะครับให้เด่นสามเด่นห้าเด่นเก้า เอาให้รวยครับ เก้า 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 สาม เก้า สอง เก้า หก และเก้า สี่ ต่อไปครับเป็นจอมขมังเวทนะครับให้เด่นเหนือเด่นห้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า สี่ห้าเก้าเด่นใต้เด่นสอง สองหนึ่ง สองสาม และสองแปด ต่อไปเป็นรวยเร็วทันใจนะครับรอบก่อนๆนำมาฝากสำหรับรอบของวันที่สองพฤษภาคมนะครับให้ เด่นสามกับเด่นแปดเด่นจะเป็นเด่นแปดครับ แปดสาม แปดห้า หลักสิบล่างนะครับสอง ห้า แปดและเก้าครับ ต่อไปเป็นปักหลักสิบล่างนะครับนำ งวดก่อนๆมาฝากนะครับรอบนี้สองพฤษภาคมนะครับให้เด่นสอง เด่นสามเด่นแปด สอง สอง สาม สอง แปด สอง สอง ห้า สาม ห้า แปด ห้า สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ แชมป์ปะทะแชมป์นะครับให้ เด่นเหนือเด่นแปด เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ แปด สี่ เด่นใต้เด่นศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ต่อไปเป็นโคตระแม่นนะครับ รอบก่อนๆรอบที่ผ่านมานะครับนำมาฝากเหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลด้วยครับ รอบนี้สองพฤษภาคมมาแล้วนะครับให้ ห้า สอง หก เด่น ดาวเด่นประจำวันเด่นสองนะครับสอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง ศูนย์ รองสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ ศูนย์ สำรองเจ็ดนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หกและเจ็ด ศูนย์ครับ